นี่ครับ ทดสอบระบบปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ของ พี วาย พี พี ครับ ดูน้ำนะครับ น้ำแรงมากครับ บ่อนี้ทำการเจาะโดยช่างตองครับ เราจะใช้แผง สามร้อยแปดสิบห้า วัตต์เป็น mono half cell กระจกดำครับ สี่แผงครับ ครับ พี วาย พี พี นะครับ ยอดครับ